สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัวนี้นะคะแนนจะพามาทำเมนูกระดูกหมูตุ๋นเต้าเจี้ยวค่ะ เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ถ้าใครนะคะชอบกินของเต้าเจี้ยวเนี่ยจะต้องชอบมากๆแน่เลย เพราะว่าจะได้ความกรุบกรอบของตัวกระดูกอ่อนนะคะ แล้วก็ความนุ่มของเนื้อหมู แล้วก็มีกลิ่นหอมๆของเต้าเจี้ยวด้วยค่ะ ไปดูส่วนผสมและวิธีการทำกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง ส่วนผสมของเมนูกระดูกหมูตุ๋นเต้าเจี้ยวนะคะ ก็จะมีกระดูกหมู น้ำเปล่า เต้าเจี้ยว กระเทียมสับ รากผักชีสับ น้ำตาลปี๊บ พริกไทยดำ ซอสเห็ดหอม ซีอิ๊วดำหวาน ซอสปรุงรส และน้ำมันงาค่ะ ส่วนผสมครบแล้วไปลงมือทำกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มขั้นตอนแรกของเมนูกระดูกหมูตุ๋นเต้าเจี้ยวกันเลยค่ะ เราจะเริ่มจากการหั่นกระดูกหมูนะคะ ให้เป็นท่อนๆ ชิ้นๆ หั่นกึ่งกลางระหว่างกระดูกนะคะ ค่ะ ก็หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะ หลังจากเราหั่นกระดูกหมูเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาหมักกันค่ะ กระดูกหมูที่เราหั่นไว้ใส่ลงไปในโบว์ใหญ่นะคะ เป็นกระเทียมสับค่ะ รากผักชี พริกไทยดำค่ะ นี่ก็จะเป็นซอสเห็ดหอมนะคะ เต้าเจี้ยวค่ะ ซอสปรุงรส ก็ซีอิ๊วดำหวานนะคะ เพิ่มสีสันหน่อย สีจะได้ตุ๋นออกมาแล้วน่ารับประทาน แล้วก็น้ำมันงาค่ะ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ ค่ะ พอคลุกเคล้าจนเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็จะพักเอาไว้ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะคะ หรือว่าถ้าใครมีเวลาก็อาจจะแช่ทิ้งเอาไว้ข้ามคืนเลยก็ได้ค่ะ เพื่อให้ตัวน้ำเต้าเจี้ยวนะคะ เข้าไปในเนื้อหมู รสชาติก็จะกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราจะพักเอาไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราหมักกระดูกหมูจนได้ที่แล้วนะคะ พอครบเวลาแล้วเราก็ลงมาใส่ในกระทะเลยค่ะ ใครที่ชอบกินน้ำมันนะคะ อาจจะผัดกับน้ำมันก่อนก็ได้ เสร็จแล้วเราก็เติมน้ำลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็จะตุ๋นเข้าไปเรื่อยๆนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปค่ะให้เขาละลายไปพร้อมกับเนื้อหมู ใช้เวลาตุ๋นนะคะ ประมาณ สอง ชั่วโมงนะคะ เพื่อให้หมูเนี่ยสุกแล้วก็นุ่มนะคะ เดี๋ยวน่าจะตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะ กระดูกหมูตุ๋นเต้าเจี้ยวของเรานะคะ ก็ตุ๋นจนได้ที่แล้วนะคะ ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้ค่ะ น้ำก็จะคลุกคลิกคลุกคลิกแบบนี้นะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดใส่จานเสิร์ฟกันเลยค่ะ ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูกระดูกหมูตุ๋นเต้าเจี้ยวนะคะ กระดูกหมูนุ่มๆนะคะ ที่มีกลิ่นหอมของเต้าเจี้ยวนะคะ ทานคู่กับผักคะน้าลวกนะคะ เข้ากันเป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะสำหรับสูตรและวิธีการทำนะคะ สามารถไปติดตามชมได้ทาง FoodTravel ดอท ที วี ค่ะสำหรับวันนี้นันไปก่อนสวัสดีค่ะ